มาค่ะต่อกันที่คนที่เกิดในวันอังคาร มาดูกันว่าคนที่เกิดในวันอังคารเนาะจะมีข่าวดีสิ่งดีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างในช่วง ครึ่งเดือนหลังกันยายน 16 ถึง 30 กันยาเนาะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยคนที่เกิดในวันอังคารเนาะโอ้โห นี้ขอแสดงความยินดีด้วยนะสำหรับคนที่เกิดในวันอังคาร ครึ่งเดือนหลังกันยาบุพเพสันนิวาสพรหมลิขิตบันดาลจะพามีโอกาสเหลือเกินว่า คุณจะได้เจอคู่บุญคู่บารมี นะ 16 ถึง 30 กันยายน 2568 ต้องบอกเลย ดวงชะตาความรักเปิดมากๆค่ะ เปิดทิศเปิดทางให้คุณได้เจอคู่แท้คู่บุพเพสันนิวาสคู่ที่ส่งเสริมดวงชะตากัน ผู้พรหมลิขิตนะหากคุณโสดอยู่คุณได้เจอคู่แน่ๆนะคะและเป็นคู่ที่ดีด้วยนะจ๊ะฟ้ามันเปิดทิศเปิดทางให้กับคุณแล้ว ส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจน มีความคลุมเครือมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของความรักดูเหมือนกับว่าดวงชะตาความรักจะดีขึ้นแล้วนะ จากที่ไม่ชัดเจนอาจจะชัดเจนขึ้น จากที่มีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของความรักทำให้ชัดเจนไม่ได้ อาจจะมีโอกาสได้ชัดเจนแบบสายฟ้าฟาดนะ หรือถ้าเกิดว่ามีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของความรัก มีขัดหูขัดตาขัดใจขัดแย้งกัน ดูเหมือนกับว่าความขัดหูขัดตาขัดใจขัดแย้งอะไรต่างๆ มันจะทุเลาเบาบางลงไป มันจะทำให้ความสัมพันธ์มันกลับมาดีกว่าเดิมนะ หรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าสามารถฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆ ในเรื่องของความรักได้ จนทำให้ความรักกลับมาสดใสกลับมาร่าเริงกลับมาเบิกบาน กลับมามีหัวใจเป็นสีชมพูอีกครั้งหนึ่ง หรืออีกคราหนึ่งในช่วงเวลานี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยช่วงนี้ดวงชะตาความรักดีดีมีโอกาสที่จะสุขสมหวังในเรื่องของความรักอย่างแน่นอนนะจ๊ะ ใครแล้วก็นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ